เฮ้ย
มาอัปเดตยามบ่ายนะคะ
มาแม่มาแม่อยากพิสูจน์เนี่ย
อัปเดตยามบ่าย
มาเลยอาญาเอ้ยบ่ต้องคัดเลยมาเลย
ก็เมฆก้อนดำนิดเดียวเองนะบางๆ
ฝนจะทดสอบหลังคาลุงนะลุงนะ
เหล็กพวกนี้แหละเหล็กก็ลอกแค่แรกเนี่ยเอามาเรียงไว้เท่านั้นน่ะเห็นไหมน่ะ
จาง
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วก็วางก่อนกองกองไว้
ช่างนะคะ
เวลารถ FT มาก็จะได้จอดสบายสบาย
ทีนี้ก็ ฝนเทลงมาเทลงมาจะได้รู้ว่ามันรั่วตรงไหน
มันรั่วอยู่แล้วหนูข้างๆเปิดขนาดนั้นอย่าให้มันสาดแล้วกัน
อ๋อ
ถ้าลงตรงๆไม่เป็นไร
ๆอ๋อนี่ไงอ๋อมันจะมีนี่นะตรงจุดนี้นะครับที่ยังไม่ได้
ตรงมุม
ใช่ว่ายังไม่ใส่หลบชนฝา
ต้องใส่หลบชนฝา
ครับ
อ๋อ
หลบข้างนอกเป็นหลบชนฝาหลบ
อ๋อ
45นะ
เป็นหลบ45องศา
ใช่
อืม
เอียงนิดนึงประมาณ80องศาแล้วกัน
ครับ
มันตั้งแนวนี้
อืม
โอ้น้ำพริกล็อกซี่อร่อยหมดไวจัง
ลุงไม่กินข้าวเที่ยงหรอ
ฮะเรื่องค่อย
เอาก็ไหนบอกว่าจะก้อยไข่มดแดง
ใครปิดพัดลมอ่ะ
เอ้าใครปิด
เปิดเลย รัฐบาลปิดกวาดเมื่อกี้นี้
อ๋อปิดตะกวาดเฮ้ย้
อ๋อโอ ฝนมาแล้ว
ฝนลงมาแล้วเฮ้ย ตกเยอะแล้วตกเยอะแล้ว
ต้นไม้ดอกไม้เราไม่ต้องรดน้ำนะนอนเดือนวันนี้
เฮ้
โอ้
ดาด้าดีใจ
ดีใจดีใจ
กำลังจะดีเลยไม่ต้องรดน้ำ เสียตรงว่านอนเวนนี่แหละ
ค่ะ เอา
เมื่อกี้เกือบพลาดรับแล้วนะ
ฮะ
เมื่อกี้เกือบพลาดรับแล้ว
ค่อยประกาศมันจะดุ้งหยงเลยบอก
เขาบอกว่าได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยลุง
แล้วได้ยินยังไงว่าเขาจะรำ
ได้ยินแต่เสียงเพลงโอ้ยญาติพี่ขึ้นมาตามกำลัง
นั่น
ถือกับข้าวลงมากิน
ก็
ลงมาที่ครัวอ้าวเขาหายไปไหนกันหมดไหนบอกว่าจะมากินข้าวเที่ยงค่อยเขาไปแกงไข่มดแดงเนาะ เขาก็ไปแกงไข่มดแดงแล้วก็
แล้วไลน์ไม่มีเสียงบอ
ลายไม่มีเสียงเลยขึ้นไปข้างบนอ่ะมันลงมานี่มันถึงไม่ดังโทรศัพท์
ไม่มีเน็ต
แสดงว่าไม่มีเน็ต
ทุเรศเนาะ
เติมเดือนละ300เติมเน็ตนั่น
ก็เติมก็เสือเติมให้แล้วไง วันนั้นอ่ะ
โทรศัพท์มันไม่อยากรับสาย
เติมแล้วแต่ขึ้นบ้านมันไม่ดัง
นั่น
พอลงมาที่ครัวมันถึงไม่ดัง
โอ้กลิ่นหอมดีนะอะไรนะ เนาะ
เอาลงมาสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะเนี่ยเอ้ย เอาลงมาช่ำๆสักชั่วโมงหนึ่ง
เสาใหญ่นี่ไว้ตรงไหนลุง
นู่นแหละไปที่เฮ้ยเขาว่าดูเนี่ยประกาศเรียงมัน
มันหนัก
เวลาเขาหยิบใช้ก็จะเอา โน่นโน่นโน่นข้างนอกโน่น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 ขอบกระเบื้องข้างนอกนะ
อ๋อ
แยกเหล็กไว้ตั้งหากกันนะแล้วเขาแยกไว้เลยบอกเหล็ก เออแบบนั้นแหละจะได้ไม่ต้องเสียบมาเยอะเออนั่นแหละ โอ้ไม่ได้ดาด้าไม่เสร็จแล้วนี่
อืม
ทำไมลุงทำงานทำไมไปเปิดเพลง แล้วบ่าวมืดก็ลุกขึ้นมานั่งใครเปิดเพลงเสียงดัง ก็เลยว่าอ้าวลุง
อืม อืม ช่วยช่วยช่วย
ไม่เอกใจแล้วมันทำที่เป็ดอะไรอยู่ไม่เอกใจเหรอ ตั้งไหนก็นั่น
นั่งนั่งนั่งลิฟนั่งนั่งนั่งล่างหรือนั่งบนก็เลือกเอา
อ้าวรีบทุกคนแล้ว
ไม่ เป็นไรหรอกพอดีงานศพหลบฝนหลบฝนก่อน
มาเอาเสื้อเหรอ ฮะ ไปยึด ยืนยามาเอาเสื้อเหรอ
เพราะว่า เบิ่งเจอ แต่สีอันนี้บ่ได้ไอ้เปรี้ยวเลยเอาสีนี้ให้ มันเป็นบันไดบุคคลเบอร์ทุกคนเลย
ได้นางรำครบไหมทุกคน ได้ครบหมดทุกคนไหมนางรำ
อันนี้ของเมโคอันนี้ซื้อไปให้เมโคเป็นทีมไหมเนี่ย
อืม
บ่ได้ซื้อ <laughs> นั่งล่ำนั่งล่ำก็ได้ช่วยกันตันไงครบทุกคน
เอา ผลไม้ผลไม้ผลไม้
โอ้มีดผ้าเลย
หาเบอร์เอเอ้า
มีดบาง
ไม่ใช่เบอร์เอเบอร์นั่นไปเถอะ
น้าไม่ได้ถ่ายกระจงนั่นมันโอ้ยจะเป็นบนที่ไหนกันเนี่ย
เห็น
นี่นะ ตาสูงๆนะ
เอาอันนี้ก็มี ก็มีนะ เอาเบอร์เอส
นี่หลาย
เดี๋ยวลืมบอก
โง่เนี่ยแล้วก็ปาดเลยไหม
ได้ของแม่
เออได้ได้เบอร์เอส
โง่แล้วก็ปาดเลยแม่จะแซ่บ
เสียมาก
เอ๊ะ
นี่ลูกสาวเป็นยังไงบ้าง
อืม
ลูกสาว
ลูกสาว ก็ยังดีแล้ว ที่ว่าลดลงนะบอก
อืม
ดีแล้วนี่ไปโจทย์สามเธอไปสว่างกับโอเคอยู่ แต่ว่าหน้าน่ะโค้งหน้าน่ะ18 ปีถึงไปผ่าได้อาจจะดีเพราะว่าโค้งหน้ามันหักไง
ยังไม่ได้คิดอะไรรู้อย่างเดียวว่าทำน้ำปลาหวานเอาคลิปน้ำมนต์
มาเด้อป้าขายมดแดงเด้อ
อาหารชั้นสูง
เอาไปตั้งเนี่ยให้ด้าด้ายัดตู้เลย
อาหารชั้นสูง
เอาไปละเติมน้ำหน่อย
เขาเยอะมากอยู่สองแผง กินน้ำมาเยอะช่วงเนี้ย ฮิตตกอันตราย
เกิด
กินน้ำเยอะ
อันตราย
โอ้ โห ว่า เย็น
เป็นไงทีนี้รู้ยังตู้เย็นมันมีไหมมีน้ำเย็นกินไหม
เออ
ไว้
เออเห็นไหม ตั้งดิดาด้าตั้ง
เอาออกมาไว้ข้างนอกก่อน
ตู้นี้ไม่มีตู้ผลไม้ก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ใบตรงใบสีมีก็ใส่ตู้นี้บ้างก็ได้ มันก็ทำงานหนักความเย็นจะได้เสมอกัน
โอ้ย โอเค
ความเย็นจะได้สม่ำเสมอไงตัวนั้นจะได้ไม่ต้องทำงานหนัก
นี่ก็เปิดเย็นทับเลย
เดี๋ยวตีมามีน้ำกินไหมมีบอกว่ามี
อืม
เย็นเย็นเย็น
แล้วครัวเสือกลับมาเดี๋ยว ไปยกห้องน้ำเลยก่อน ไปยกโครงห้องน้ำเดี๋ยวจะทำ ขยายระเบียงเสลดมันออกไปหน่อยมันจะได้กว้างๆเข้าแบบเทปูนอัด
ที่ไหน
ครัวบ้านเสือ
อ๋อ
หน้าฝนมันฝนสาด
ใช่ สาดแน่
สาดแน่นอน
ถ้าผลมาจากทางโน้นนั้นไม่เหรอ
อ่าคนว่า
มาทางไหนก็สาด
ตอนหลัง
ทางไหนก็สาดเพราะฝนตกหน้าฝนมันจะไม่ตกตรงตรงๆมันเอียงจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังอะไร
อืม
จะเอียงทางไหนแค่นั้น นี่คืออะไร
เม็ดแตงโม
นี่คือเม็ดอะไร ฟันแทบหัก
หืม แข็ง
เขาเคี้ยวแรงๆฟันแทบหัก
นั่นเหรอ
เขาเรียกว่าลูกปืน มากับไข่มดแดง สุดยอด
มันคืออะไร
ครับ
เศษไม้เศษหินเศษอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ที่มันมากับไข่มดแดง
มีลูกลัง สวัสดีครับ สวัสดีครับไม่ว่างรับสายครับ อ้าวน้องมนต์เหรอ ครับลูก ได้ครับได้ครับ ไอ้มิวตะลังยากไปเลยมิวเลย
อืม
มาหอดมันนอนเลย ผมไม่นั่ง
มาบ่เป็น
เออ <laughs> สงสัยมันไม่มีก้นในหมิวอ่ะ
นอนยะ
มาถึงมันเข้ามุมทันที
เขามุมแล้วนอนคดซ้ายคดขวาโอ้ย แต่เดี๋ยว
ค่อยสั่งน้องผัว
ฮะ
คือเลยค่อยสั่งน้องผัวค่อยสั่ง
ได้มาเลยทีนี้
ค่อยซี่หน้าด่าอยู่สี่แยกคุณน้องผัวไปอยู่ป.6มันก็เด็กน้อยเนาะมันไปโรงเรียนเพื่อนผัดแปะถนนบัดนี้มันใส่เกิบนักเรียนเข้ามาค่อยซี่หน้าด่าเลยค่อยผ่านเพื่อนแล้วตาท้องไอ้หมิว คือแบบคือเขาเลย
มันได้มาเลย มันได้มาตามป่า
คือบักไล่ดีเดี๋ยวไปด่าน้อง ด่าอาเนาะเออนาเนาะ
อร่อยนะดอกกระเจียวอย่าว่าไม่อร่อยนะ ในบ้านเคยกินไหมดอกกระเจียว
กิน
เออ
อยู่กรุงเทพมันก็ไม่กิน
ปีนี้ยังไม่ได้กินเลยเนาะ
เนี่ยเจ้า
ปีนี้ยังไม่ได้กินดอกกระเจียว
ไม่เอาไปกินละเนี่ย
ไอ้ชาป้าแตนก็ให้จานนึงให้ที่ครัว ครัวกลาง
อร่อยนะ
นิ่มเป็นหนัก
กับข้าวทำมาเยอะกะไว้ค่อยกินหมดค่อยก็กินไม่หมดแล้วค่อยก็ไม่ได้กินเก่งขนาดนั้น ไม่เหมือนในปุ๊มันกินได้เยอะ ปุ๊มีเท่าไหร่มันใส่ไม่ยั้ง
เขาบอกว่ารู้คุณค่าของอาหารว่าเพียง
โย ดคุณค่ายากขึ้นมาหลายเนาะ
กินให้เบิด
อืม
ว่าจะหามาได้
อืม แซมน้ำบานะ
เข้มขนาด ก้อยไข่มดแดงเข้มขนาด จะจางจะเข้มเข้มมันจาง มันจะแล้วก้อยจะกือวะ แต่น้ำปลาร้าเยอะ อร่อยจริง เย็น เอารู้แหละพี่น้องเอ้ย ว้ายต้องใส่ด้วย มันตึงด้วย